เทียนไขมาถวายสักต้นสัก300 300ใช่ไหม เท่านั้นแหละ300ก็ได้หลายแท่งแล้วนี่เห็นไหม เทียนเล็กๆนั่นแหละเทียนขนาดนี้ใช่ไหม เทียนยาวก็ได้เทียนขาวก็ได้เทียนเหลืองก็ได้ได้หมดเพราะเทียนขาวเท่านั้นน่ะดีนะ เฉพาะเทียนขาวเทียนขาว แค่นั้นก็พอแล้ว เอาหันหลังไปเทไปแล้ว
หันหลังค่ะ
นะ เออ ลงหมดแล้ว เอาไปสัก เอาไปสัก ไงโล่งไหม ลองดูดิหันหลังไป โล่งแล้ว เอาเดี๋ยวเคาะนะ เคาะแล้วนะ ก้มนะ เอาดีแล้ว ดีแล้ว จีตาสิโล่งไหม เล็กเอาไปรดต้นไม้ป่ะเอาน้ำใหม่ ฉันบอกให้เปลี่ยนน้ำใหม่เนาะ ล้างหน่อย เฮ้ยไปลาดรถยนต์ก็ได้ดิ รถขาวผมอะหลังรถเลย เอ้าคุณพี่เดิน โล่งไหม นู่นใครเอาโฉนดมานี่เอาไปวางไว้ตรง เอาไปแตะศาลพระแม่ธรณีนะเดี๋ยวสินแสเขาแนะนำให้ ไปพาเดี๋ยวสินแสพาไปแตะพระแม่ธรณีนะพระแม่ธรณีผมตั้งศาลไว้แล้วเกี่ยวกับที่ดงที่ดินน่ะไปขอท่านเนาะ
เป็นไงบ้างคะ
ลงยัง
โล่งค่ะ
0 ถึง 100ลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่
ประมาณ 75%
โอ้ก็ดีแล้วเดี๋ยวไปนั่นน่ะไปเอา ไปทำบุญเอาเองนะพี่เนาะสินแสท่านให้ไปเนาะจดให้แล้ว
จ้ะ
เดี๋ยวจะพาไปนี่เดี๋ยวให้สินแสพาไปนู่นไปไหว้พระแม่ธรณีเห็นไหมศาลข้างหลังอ่ะที่ผมตั้งไว้อ่ะเอาไปแตะไว้ตรงศาลพระแม่ธรณีอ่ะขอพระแม่ธรณีช่วยให้ขายได้น่ะ ใครพาไปดีอ่ะ
เดี๋ยวรอ
เสร็จก่อนนะโอเค ดีไหม โล่งไหมอ่ะ เปิดตาดูโล่งไหม ไง
ยังมองไม่เห็นเลยค่ะ
ฮะ
ยังมองไม่เห็น
ใส่แว่นหรือเปล่า
ไม่หนูไปผ่าเนื้องอกแล้วทีนี้มันกดทับเส้นประสาทตาแล้วมันมองไม่เห็น
เออ เออ อะไรลองดูซิลอง ดีขึ้นไหม
มันยังมัวมองไม่ชัดค่ะ ด้านนี้นะคะ
อืม ดูซิโล่งไหม
มันก็ยังเห็นภาพนะคะอาจารย์
ดีขึ้นไหม มันเบาขึ้นไหมมันดีขึ้นไหม
มันก็เบาขึ้นแต่ยังไม่เห็นภาพอาจารย์
เออ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมลอง ครับ
อ้าวโล่งไหมดูสิ ดีขึ้นกว่าเดิมไหม
มันแตกต่างดีขึ้นนะคะ
เออดีขึ้นใช้ได้แล้ว ไม่ต้องทำอะไรแล้วดีขึ้นก็ใช้ได้แล้ว ค่อยไปทำบุญก่อนดิให้เจ้ากรรมโล่งๆเนาะ เออ เอาเรียบร้อยนะเรียบร้อย